สวัสดีครับน้องนะน้องๆติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับสำหรับ งานสารบรรณระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับมาถึงข้อที่สี่แล้วคลิปนี้นะครับ ใครที่ยัง เพิ่งเจออาจารย์นะครับหรือเพิ่งจะเอกอาจารย์นะครับ ก็สามารถกดติดตามอาจารย์ได้เลยนะครับนะแล้วก็ส่งกำลังใจให้ได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับ ที่มาดูข้อที่สี่นะครับนะที่อาจารย์ไปคัดข้อเด็ดมาไปคัดข้อจี๊ดมานะครับจากแนวข้อสอบเก่านะครับนะข้อที่สี่ก็ถามว่าเลขประจำตัวส่วนราชการจะประกอบด้วยเลขกี่ตัวนะครับนะ จะประกอบด้วยเลขกี่ตัวนะครับทีนี้ต้องเข้าใจกับว่า เลขประจำของส่วนราชการไว้ก่อนนะฮะเลขประจำของส่วนราชการนะครับ ต้องเข้าใจคำพูดนี้ก่อนนะว่าเลขประจำส่วนราชการนี้เป็นอย่างไรนะครับนะ เลขประจำส่วนราชการเนี่ยนะครับก็ จะมี นะจะมี ตัวย่อนะตัวย่อของส่วนราชการนะครับจะมีตัวย่อของส่วนราชการเช่นอาจจะเป็น อ่ารอเรือออ่างก็ได้อันนี้คือตัวย่อของส่วนราชการอันนี้เป็นตัวย่อส่วนราชการนะครับ ตัว ย่อส่วนราชการนะครับ นะครับนะครับนะแล้วก็จะมีเลขอยู่สี่ สี่ สี่เลขนะครับนะ นะครับจะมีเลขอยู่สี่เลขนะครับนะ เลขอยู่สี่เลขนะครับนะผมอธิบายทีเดียวเนาะ เพราะว่า สี่ตัวเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรนะครับนะ นะครับไอตัวนี้ตัวนี้ก็คือ หน่วยราชการนะครับตัวนี้คือหน่วยราชการนะครับ หน่วยราชการเป็นตัวย่อนะครับตัวนี้เรียกว่าหน่วยราชการ นะครับนะส่วนราชการก็ได้หรือหน่วยราชการก็ได้นะครับนะเป็นตัวย่อของเขานะครับนะ ต่อมาดูสองตัวหน้านะครับสองตัวหน้านะครับ เป็นส่วนราชการระดับกรมนะสองตัวหน้าตัวนี้นะครับ สองตัวหน้าตัวนี้เป็นส่วนราชการระดับกรมนะครับ ส่วนราชการระดับกรม นะครับระดับกรมเดี๋ยวครูขอลบตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก็คือตัวย่อของหน่วยราชการนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นตัวย่อของหน่วยราชการนะครับโทษทีนะ อันนี้เป็นตัวย่อของหน่วยราชการนะครับรอเนี่ยเป็นตัวย่อหน่วยราชการนี้เป็นการสมมุตินะสมมุตินะฮะ ทีนี้เป็นเลขสองตัวหน้านะครับเช่นอาจารย์เขียนว่าหนึ่ง สองเป็นเลขไทย นะเพราะเราคนไทยต้องเป็นเลขไทยนะครับนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าส่วนราชการระดับกรมนะครับนะ ต่อมาตัวย่อสองตัวหลังนะครับ นะครับ ตัวย่อสองตัวหลังนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนราชการระดับกองนะครับ เช่น หก หก นะครับเป็นส่วนราชการระดับกอง ส่วนราชการ ระดับกองนะครับ นะครับ ข้อสอบเคยเอามาถามนะครับนะเพราะฉะนั้นเลขประจำตัวส่วนราชการจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ นะ นะครับ ข้อสอบเคยมาถามว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร ให้ตอบหน่วยราชการ สองตัวหน้าคืออะไร ให้ตอบส่วนราชการระดับกรม สองตัวหลังคืออะไร ให้ตอบส่วนราชการระดับกองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ